สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนี่ครับ กระดิ่งประตูบ้านแบบไร้สายนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Anitech นะครับผม เป็นโมเดล ดี บี ศูนย์ สอง บี เค นะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดข้างกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ รายละเอียดแรกนะครับเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ สองร้อย เมตรนะครับผม แล้วก็มีเสียงให้เราเลือกอยู่ สามสิบหก เสียงนะครับ แล้วก็สามารถปรับเสียงเนี่ยได้ สี่ ระดับนะครับผมทุกคนนะครับ แล้วก็กันน้ำนะครับผม แล้วก็มีแบตเตอรี่ฟรีนะครับผม มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผม อ๋อ นี่ครับ เขามี warranty รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับทุกคน วงเงินรับประกัน ห้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวนอกนั้นก็ไม่มีแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูครับว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ นี่มีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะ อ่ะ อย่างแรกประเด็นแรกก่อนนะครับ คู่มือมีนะทุกคน มีคู่มือมาด้วยนะครับผม ผมจะไม่อ่านให้ทุกคนดูนะ ก็จะมีมาสามอย่างนะทุกคนนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นตัวกริ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกริ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์กดนะครับผม นี่ครับ อ่า เดี๋ยวปรับแสงนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนี่ครับ สองอย่าง ส่วนที่สาม อันนี้จะเป็นเทปกาวติดนะครับผม น่าจะติดตัวนี้ครับ ตัวกดสวิตช์นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นของตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูครับ
ครับก็ก่อนที่เราจะทำการ test นะครับทุกคนเดี๋ยวอธิบายในส่วนของปุ่มกดกันก่อนนะครับ รูปฟันเฟืองนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นปุ่มระดับเสียงนะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับทุกคน ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเสียงนะครับ ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับนะครับ เหมือนวิทยุทั่วไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูครับ
ที่เสียบปลั๊กผมนะทุกคน อันนี้คือ test ให้ดูเลยนะครับ test จริงๆเลยนะทุกคน ว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ นี่ครับ เราก็จะมากดตัวนี้ทุกคน ดูดิว่าจะมีเสียงดังไหม มีนะครับทุกคน ต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะลองกดแล้วผมจะเปลี่ยนเสียงนะทุกคน เดี๋ยวลองกดดูว่ามีเสียงอะไรบ้างทุกคน
ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะกดลดเสียงนะครับ ที่ปุ่มตัวที่เป็นฟันเฟืองนะครับ ให้เราดูนะครับสี่ระดับนะครับ อันนี้ระดับสามนะครับทุกคน อันนี้ระดับสองนะครับ อันนี้ระดับหนึ่งนะครับหนึ่งเบาสุดเลยทุกคน ถ้าเรากดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นระดับสี่นะครับ มันจะวนกันอยู่แบบนี้นะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาไปติดหน้าบ้านดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ว่าเสียงจะดังขนาดไหนนะทุกคน
ก่อนที่เราจะไปติดหน้าบ้านนะครับ แน่นอนครับ เราต้องติดกาวก่อนนะทุกคน นี่ครับ เราก็ฉีกตัวนี้ออกนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็กาวสองหน้าดีๆนี่เองนะครับทุกคน นี่ครับ เราก็แปะลงไปที่ตัวสวิตช์นะครับ แปะไปเลยตรงๆหน่อยนะครับ ทุกคน มันก็จะมีขอบให้ดูอยู่นะครับ ให้แปะให้โดนขอบตามที่เขากำหนดไว้นะครับ ทุกคน นี่ครับ แปะลงไปเลยนะครับ แปะแล้วก็กดนะครับ ทุกคน นี่ครับ โอ้ยโดนกดผิด <laughs> ดังเลยทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งที่หน้าบ้านกันดูครับ
지금 날 수영에서 꺼내주고 싶다는 이유로 그냥 넘어왔어. 너무 좋아해서 사람 많겠어.
นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาติดกันครับ ติดแล้วลองเทสเสียงดูเลยนะทุกคน ปุ่มต้องหันด้านไหนด้านนี้ใช่ไหม นี่ครับ เอาตัวสีแดงขึ้นนะทุกคน เพราะเวลาเรากดเรากดจากข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมาติดกัน นี่ครับง่ายๆครับ แกะแผ่นสติกเกอร์ออกนะครับผม นี่ครับ แล้วก็แปะเข้าไปนะครับ อันนี้กริ่งเก่าบ้านผมนะทุกคน กริ่งเก่าบ้านผมมันพังแล้วนะครับ ไฟมันช็อตบ่อยนะครับ ผมก็เลยซื้อกริ่งพวกนี้มาแทนนะครับ โอเคครับ ทีนี้ นี่ครับ ติดเสร็จแล้ว ง่ายๆครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวมากดกันครับ นี่ครับ ได้ยินอยู่นะครับ ทุกคนจากในบ้านนะครับผม ถ้าเราดูจากในวิดีโอน่าจะเห็นนะครับ อ่ะ ทีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน
ครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับ มีขายทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับทุกคน ราคาอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม Mike Nitirat นะครับ มีเรื่องนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ